องคมนตรีตรวจเยี่ยมการบรรจุถุงพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งอพยพไปพักอาศัยณศูนย์พักพิง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนที่อพยพไปพักอาศัยณศูนย์พักพิงในพื้นที่จังหวัดต่างๆ ซึ่งในวันนี้ที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้ตรวจเยี่ยมการบรรจุถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ชุดและถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดสำหรับเตรียมขนส่งไปที่ศูนย์พักพิงจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด ในวันเดียวกันนี้นายวิลาศรุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์และคณะเจ้าหน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น หกร้อย ถุง ถุงพระราชทานสำหรับเด็ก เจ็ดสิบ ถุง และเต็นท์นอนพระราชทาน ยี่สิบห้า หลัง ไปมอบให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่อพยพไปพักอาศัยณศูนย์พักพิง สาม แห่งในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ